สิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานของการทำห้องสมุดนะครับ จริงๆแล้วหัวข้อนี้คือห้องสมุดทั่วๆไปเลยนะครับแต่วันนี้เรามาพูดเรื่อง Thai Kids กันดูนะครับว่าอันแรกที่ควรจะต้องมีอะไรบ้างข้อมูลครับสำคัญนะ ท่านผู้เกียรติทุกท่านต้อง ให้ความสำคัญกับความเข้าใจ พื้นที่หรือชุมชนที่จะเอานำมาห้องสมุดนี้ไปตั้งนะครับ ในเบื้องต้นท่านผมคิดว่าเราไม่ใช่ท่านอย่างเดียวนะครับเราควรจะต้องทราบความต้องการต้องเข้าใจสิ่งแวดล้อม ที่อยู่แวดล้อมชุมชนที่จะตั้งสถานที่นั้นนั่นหมายความว่าถ้ากำหนดสถานที่ขึ้นมาได้แล้วเนี่ยคงจะต้องมีการสำรวจควรจะต้องมีการสอบถาม ในขั้นต้นว่าสถานที่ตรงนั้นเนี่ยสอดคล้องเหมาะสมกับการตั้งห้องสมุดหรือไม่นะครับบุคลากรนะฮะคือคนที่ต้องทำงานห้องสมุดนะครับ แบบจำลองที่ท่านเห็นก็ดีแบบแปลนที่อยู่ในแฟ้มเอกสารก็ดีนะครับ เป็นสิ่งสำคัญของห้องสมุด อันนี้จริงครับจำเป็น แต่จิตใจหรือจิตวิญญาณของห้องสมุดเนี่ยอยู่ที่บุคลากรนะ เหมือนกับเวลาเราวัยรุ่นนะครับเป็นหนุ่มเป็นสาวรักกันชอบกันเห็นอะไรสิ่งที่ปรากฏอยู่กับตาเป็นเรื่องทางกายภาพรูปธรรมนะมีน้ำมีนวลก็รู้สึกถูกอกถูกใจนะครับแต่เรื่องทางกายภาพหรือสิ่งที่ถูกอกถูกใจเหล่านี้เนี่ยมีวันร่วงโรยได้ นะฮะมีวันร่วงโรยมีวันเสื่อมสลายได้เก่าได้นะฮะแต่จิตใจหรือจิตวิญญาณที่ทำให้ ห้องสมุดนะฮะเป็นมากกว่า ความสวยสดงดงามทางกายภาพอย่างที่ท่านเห็นก็คือคนที่ทำงานอยู่ในห้องสมุด เพราะบุคลากรที่ทำงานอยู่ในห้องสมุดนี่เองครับที่จะเป็นคนสร้างสรรค์ว่า จะเลือกสรรหนังสือประเภทใดแบบใดเข้าไป ให้บริการจะคิดค้นกิจกรรมรูปแบบใดที่จะสอดคล้องตอบสนองต่อรสนิยมหรือนิสัยใจคอของเด็กๆรวมทั้ง บรรดาคุณครูและผู้ปกครองนั้นบุคลากรนี่เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะครับผมอยากจะเน้นตรงนี้ไว้นะครับนะต่อไปก็คือด้านกายภาพอย่างที่ผมเรียนครับถ้ากายภาพไม่ดึงดูดซะแล้วเนี่ยก็คงจะหาคน ที่อยากจะเข้ามาใช้บริการเนี่ย พูดง่ายๆคือเหมือนมีข้อจำกัดที่กีดกั้น คนที่อยากเข้ามาใช้ประโยชน์นี้ออกไปเพราะฉะนั้นมันเสริมซึ่งกันและกันนะทั้งในเรื่องของรูปลักษณ์ทั้งในเรื่องของจิตวิญญาณของห้องสมุดเพราะฉะนั้นด้านกายภาพด้านบุคลากรเนี่ยไปด้วยกันนะองค์ความรู้เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องคำใหญ่ๆโตๆที่ฟังดูใหญ่โตนะครับลองดูว่ามีอะไรบ้างเรื่องของการออกแบบตกแต่งห้องสมุดเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกการจัดการการคัดสรรเนื้อหาอันนี้ก็รวมไปถึงเรื่องของพวกสื่อ ที่หนังสือ หรือสื่อที่ใช้ ให้บริการในห้องสมุดนะฮะรวมทั้งเรื่องของกิจกรรมที่ส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้เหล่านี้เป็นเรื่องขององค์ความรู้นะครับ หลายท่านอาจจะบอกแล้วจะรู้ได้อย่างไร นะฮะมี 17 จังหวัดประมาณ 70 ท่านนะที่นี้ครับได้เป็น รุ่นบุกเบิกนะฮะเป็นล็อตแรกนะครับเราก็หวังว่าจะมีล็อตต่อๆไปนะครับคัมภีร์ที่ท่านถืออยู่ในมือนี้นะครับจะมีคู่มือการจัดตั้ง การก่อสร้างและการดำเนินการอย่างเป็นขั้นตอนนะฮะโดยละเอียดถ้าไม่ละเอียดเดี๋ยวท่านซักมานะฮะเราตอบได้เดี๋ยวเราตอบไม่ได้รบกวนทุกท่านช่วยกันตอบด้วยนะครับว่ามีจุดไหนต้องเพิ่มเติมแต่ในเบื้องต้นเราจะทำคู่มือขึ้นมาเพื่อให้เห็นภาพว่าองค์ประกอบที่จะทำให้ห้องสมุดเกิดขึ้นตั้งแต่ขั้นเตรียมการจนถึงขั้นดำเนินการเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างนะครับประการต่อไปจะทำตัวอย่างแบบแปลนการจัดทำพื้นที่ที่สามารถนำไปปรับใช้ได้ทันทีในแฟ้มนี้อยู่ในภาคผนวกนะครับปริ้นสีสวยงามให้ท่านเห็นว่าแปลนขนาด50ตารางเมตร100ตารางเมตร150ตารางเมตรจะจัดสรรพื้นที่เป็นส่วนต่างๆได้อย่างไรที่จะสอดคล้องกับแนวคิดห้องสมุดมีชีวิตนะครับถ้าเห็นแบบแปลนในกระดาษหนึ่งหน้าไม่ชัดเจน แบบจำลองข้างหน้าไม่ทราบใครไปลองเดินขึ้นไปชั้นลอยหรือเดินมุดลงไปอยู่ที่ใต้ ถ้ำที่เด็กๆก็ชอบลงไปกลิ้งดูหรือยังนะครับถ้าเข้าไปทีละท่านนะครับ ปกติเด็กเข้าได้ประมาณ 3-4 คนนะฮะแต่ถ้าผู้ใหญ่ บางท่านเข้าได้2คนนะครับเพราะว่ารูปร่างเพรียวงามแต่บางท่านอาจจะเข้าได้ท่านเดียว <laughs> นะฮะอันนั้นเป็นความสนุกของเด็กๆที่ทางผู้ออกแบบได้นำ แนวคิดในเรื่องของอุปนิสัยของเด็กๆที่เข้ามาปรับใช้ในห้องสมุดเด็กนะฮะและนี่ก็จะเป็นตัวอย่างแบบแปลนที่สามารถนำไปใช้ได้ทันทีและนี่เป็นตัวอย่างถ้าหากว่ามีการเริ่มลงมือร่วมไม้ร่วมมือกันจริงๆท่านจะได้ตัวแบบแปลนที่เต็มรูปจริงๆว่า detail ของขนาดของเฟอร์นิเจอร์ของอะไรเนี่ยมันจะ จัดสรรกันอย่างไรเพราะว่าอย่างที่คุณหญิงช้อยๆได้เรียนแล้วว่า พื้นที่แต่ละท่านที่อาจจะกำหนดขึ้นมาเองอาจจะไม่ฟิตพอดี50ไม่ได้ฟิตพอดี100ไม่ฟิต150จะปรับจะอะไรอย่างไรอันนี้ก็ต้องคุยกันนะครับ ประการต่อไปที่เป็นบทบาทของ TK Park คือการอบรมความรู้ในเรื่องการบริหารจัดการ นะครับตั้งแต่ระดับผู้บริหารและบุคลากรในวันนี้นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของหัวข้อนี้ที่เป็นบทบาทของ TK Park คือเริ่มต้นจากการเปิดประเด็นจุดประกายความคิดและก็พยายามที่ประสานความร่วมมือกันในระดับผู้บริหาร นะฮะ แต่จากวันนี้ยังมีอีกนะครับระดับการอบรมของผู้ปฏิบัติเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวในช่วงท้ายท่านจะเห็นที่เราจะพูดถึงเรื่องของ การความร่วมมือในการจัดทำห้องสมุด Thai Kids นะฮะตามกำหนดการประมาณ 11 นาฬิกานะครับไม่รู้ตอนนี้ล่วงเลยมาหรือยังใกล้แล้วนะครับ ต่อไปก็เรื่องการถ่ายทอดองค์ความรู้ในการบริหารจัดการห้องสมุดเด็กให้กับบรรณารักษ์ผู้ดูแลห้องสมุด องค์ความรู้เหล่านี้เช่นไรบ้างนะฮะจะคัดเลือกหนังสืออะไรหนังสือ ประเภทไหนที่ควรจะเหมาะสมกับห้องสมุดเหล่านี้นะ TK Park มี การจัดทำฐานข้อมูล รายชื่อหนังสือที่แยกตามช่วงอายุ 0 ถึง 3 4 ถึง 6 7 ถึง 9 10 12 ไว้เป็นระบบนะฮะและยังจัดแยกและจำแนกไว้ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ด้วย นะครับกลุ่มสาระการเรียนรู้ของกระทรวงศึกษาธิการมี 8 กลุ่มนะฮะวิทยาศาสตร์ภาษาต่างประเทศคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นะฮะ แต่ก่อนเรียกสุขศึกษาเดี๋ยวนี้เรียกอะไรนะพลานามัยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีการงานอาชีพเทคโนโลยีพวกนี้ใช่ไหมครับจัดแบ่งไว้ด้วยพวกนี้จะได้รับ ทางเราจะถ่ายทอดความรู้แล้วก็แนะนำ มีรายชื่อหนังสือที่แนะนำให้กับบรรณารักษ์ห้องสมุดที่เข้าร่วมโครงการให้กับทุกคนนะครับนอกจากนั้นยังมีการฝึกอบรมในเรื่องการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้นะครับที่เหมาะสมกับเด็กแต่ละช่วงวัยให้บรรณารักษ์ได้ใช้เป็นเครื่องมือหรือเป็นอาวุธในการไปปฏิบัติการในพื้นที่จริงๆด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็มีการแบ่งปันสื่อการเรียนรู้ของ TK Park เสียดายจังเลยวันนี้ผมจดไว้แต่ไม่ได้ติดมาบรรดาหนังสือนิทานหรือแม้แต่เกมคอมพิวเตอร์ที่ TK Park สร้างสรรค์ขึ้นมาเป็นเกมที่ไม่มีพิษไม่มีภัยสำหรับเด็กเนี่ยถ้าหากว่าท่านเข้าร่วมโครงการมีการลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือแล้วเนี่ยสื่อการเรียนรู้เหล่านี้เนี่ยจะ ส่งต่อให้กับห้องสมุดของท่านในฐานะที่เป็นห้องสมุดเครือข่ายทุกแห่ง นะครับ นอกนั้นก็เป็นเรื่องการให้คำปรึกษาการประเมินผลการเยี่ยมเยียนนี่เป็นเรื่องที่เพื่อให้ท่านมั่นใจว่าเมื่อมีการดำเนินการแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าท่านจะต้องไปตกระกำลำบากอยู่เพียงฝ่ายเดียวนะครับ TK Park ยังเป็นเพื่อนท่านเดินไปด้วยกันกับท่านเคียงคู่ท่านตลอดเวลาให้ห้องสมุดนี้สามารถเดินไปได้และ ก่อให้เกิดประโยชน์ในชุมชนของท่านได้อย่างแท้จริงนะครับ นี่คือเป็นบทบาทของ TK Park นะครับ ผมมาถึงสไลด์ที่ 9 นะครับสไลด์ที่ 9 ขั้นตอนในการดำเนินงานระหว่าง TK Park กับหน่วยงานที่สนใจ อันนี้เมื่อกี้เป็นเรื่องของทาง TK Park ฝั่งเดียว คราวนี้ประเด็นนี้ก็คือว่า ถ้าหากว่าเกิดความร่วมมือกันแล้วระหว่าง ผู้สนใจที่เป็นหน่วยงาน ทั้งภาครัฐเอกชนก็ดีกับ TK Park ขั้นตอนที่จะต้องดำเนินการในขั้นต่างๆเนี่ย ควรต้องเป็นอย่างไรนะครับในเบื้องต้นเนี่ย TK Park เริ่มต้นด้วยการประกาศประชาสัมพันธ์ให้สาธารณชนรับรู้ในที่ต่างๆรวมทั้งการออกในงานนิทรรศการที่เมืองทองธานีที่ผมเรียนตอนต้นแล้วเนี่ยนะครับให้สังคมได้รับรู้มีการประชาสัมพันธ์กันจากนั้นมีการเชิญชวนหน่วยงานที่สนใจเข้าร่วมสัมมนาเพื่อ ดูว่าแนวทางการทำงานหรือแนวคิดของห้องสมุดนี้เป็นอย่างไรเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันนะครับขั้นต่อไปนี่สำคัญครับยังไม่เกิดนะฮะขั้นต่อไปก็คือหน่วยงานที่สนใจจัดทำหนังสือแสดงความจำนงเข้าร่วมโครงการ ผมว่าเวลาเราพูดถึงหนังสือแสดงความจำนงเนี่ยท่านที่มาจากหน่วยราชการคงเห็นภาพว่าคือจดหมายฉบับเดียวนะครับเขียนบอกว่ามีความประสงค์หรือยินดีหรืออยากจะเข้าร่วมโครงการนะฮะผมจะขออีกนิดเดียวนั่นเองของหนังสือแสดงความจำนงที่อยู่ ในเอกสาร ที่มีเขียนแบบฟอร์มแสดงความจำนงหัวข้อที่5เนี่ยนะครับนอกจากจดหมายที่ท่านจะ ถ้าจัดทำขึ้นมาแล้วถ้าหากว่าสนใจที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย ถ้า เราอยากให้ท่านได้กรอกข้อมูล ลงไปในแบบฟอร์มนี้ด้วยและแนบมาพร้อมจดหมายแสดงความจำนง แบบฟอร์มนี้เป็นเหมือนกับ ข้อมูลที่ผมว่าสักครู่นี้นะครับว่าทั้งท่านทั้ง TK ต้องรับรู้ด้วยกันว่าพื้นที่ที่จะไปตั้งห้องสมุดเนี่ยมีสภาพอย่างไรมีปัญหาก็ไม่เป็นไรครับปัญหาทุกปัญหามีทางแก้ปัญหามีไว้แก้นะฮะไม่ได้มีไว้ให้มันอยู่ของมันอย่างนั้นนะครับถ้ามีปัญหาเรามาช่วยกันซิว่าเราอยากจะตั้งตรงนี้แหละแต่มีปัญหาแบบนี้จะมีทางออกอย่างไรที่ทำให้แนวคิดของห้องสมุด Thai Kids ไม่ได้ ผิดเพี้ยนบิดเบือนไปนะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการทำหนังสือแสดงความจำนง พอมีหนังสือแสดงความจำนงแล้วเนี่ยนะครับขั้นต่อไปที่เป็นเอกสารที่ผมคิดว่าสำคัญก็คือเรื่องของ MOU นะครับคือบันทึกข้อตกลงความร่วมมือนะครับ